สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง นะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบสอง แอดมินให้เด่นอยู่ที่ ศูนย์ นะครับผมวิ่งรูด หก กับ สอง สำหรับเลขที่ออกนะครับผม เก้าศูนย์เก้า สองห้าสอง สำหรับ เก้าศูนย์ เป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ เก้าสอง เป็นล่างชุด สี่ ตัว แล้วก็ สองห้าสอง เป็นชุด สาม ตัวบน สองห้าห้าสอง มาตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับผม จะได้ สองเก้า เก้าสอง แอดมินเจาะไปไม่ถึงนะครับผมก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางมี เก้า หนึ่ง ห้า แปด สอง สี่ มินจะให้อยู่ที่ เก้า สอง ห้า สำหรับ เก้า มี เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้าหก แล้วก็เก้าเจ็ด สำหรับสองนะครับผมมีสองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองเจ็ด แล้วก็สองแปด สำหรับห้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก และก็ห้าแปด สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีเก้าเก้า ห้าห้า และก็สองสอง สำหรับสามตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับผมแปดสี่หนึ่ง หนึ่งสี่แปด ห้าเก้าหนึ่ง สามเก้าเจ็ด ห้าสองหนึ่ง แปดห้าสาม สองห้าสี่ แล้วก็สองเก้าห้า สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมมีเก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก สองมีสองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สำหรับห้า ห้าสาม ห้าสี่ แล้วก็ห้าหก สายเบิ้ลเก้าเก้า สองสอง สามตัวหนึ่งสี่แปด สามเก้าเจ็ด ห้าสองหนึ่ง สองห้าสี่ แล้วก็สองเก้าห้า เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ